สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการเบิ้ลปืนนะครับ อันดับแรก คลิกขวานะครับ แล้วคลิกซ้ายค้างไว้ แล้วกด C นะครับ ต้องทำเร็วๆ ขวา ซ้าย C เร็วๆจะเป็นอย่างนี้นะครับ อ่า จะมีตัว นี่นะครับ คือการเบิ้ลปืน